เคยไหมครับที่คุณอยู่กับคนรักคุณมาตั้งนาน แต่คนรักคุณบอกว่าคุณไม่รักเขา นั่นเป็นเพราะว่าเราต่างคนต่างสื่อสารที่ตีความหมายว่ารักคนละรูปแบบนั่นเองครับ วันนี้จะนำมาบอกให้ว่าการสื่อสารที่ตีความหมายว่ารักนั้นมีกี่รูปแบบและเป็นอย่างไร เพื่อจะได้สื่อสารรักได้ตรงกันนั่นเองครับ แต่ก่อนอื่นขอความกรุณาทุกท่านกดติดตามกดชอบและกดแชร์ต่อเพื่อเป็นวิทยาทานด้านสุขภาพจิตร่วมกันด้วยนะครับ ทุกท่านครับ แกรี่ แซปแมนเนี่ยเป็นนักเขียนและเป็นนักจิตวิทยาให้การปรึกษาชื่อดังคนหนึ่งของอเมริกา มีคนมาปรึกษาเขามากมายเรื่องชีวิตคู่และคู่รักนะครับ แล้วเขาก็ได้รวบรวมว่าที่คู่รักตีความว่าคนรักไม่รักเขาเนี่ยเกิดจากวิธีการสื่อสารความรักที่ต่างรูปแบบกันนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าคนเราแต่ละคนเนี่ยจะตีความว่าใครรักเราหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับห้ารูปแบบดังต่อไปนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผมหรือคุณหรือใครๆใช้รูปแบบใดมาตีความว่ารัก ถ้าเราเข้าใจทั้งห้ารูปแบบนี้แล้ว เราจะสื่อสารกับคนที่เรารักได้ตรงกันนั่นเองครับที่แกรี่เซปแมนค้นพบนะครับ พบว่ามีห้ารูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งครับ จะต้องสื่อสารบอกว่าเรารักครับ นั่นหมายความว่าถ้ารักใครต้องสื่อสารที่บ่งชี้ว่าเรารัก เช่นบอกรักตรงๆครับว่าผมรักคุณนะ ฉันรักคุณนะ บอกตรงๆ หรือสื่อสารที่สื่อสารแสดงความห่วงใยใส่ใจว่าเราเป็นห่วงเป็นใยคุณ มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ เป็นห่วงเป็นใยคุณจังเลย หรือสื่อสารแสดงการชื่นชมยินดี ผมชื่นชมคุณมากที่คุณเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร และผมก็ปลาบปลื้มในตัวคุณมากที่คุณเป็นคนที่เรียนหนังสือยอดเยี่ยมที่สุดเลยอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการสื่อสารบอกรักตรงๆ และสื่อสารแสดงความห่วงใยใส่ใจ และสื่อสารชื่นชมยินดีต่อคนที่เรารักนั่นเองครับ ดังนั้นคนรักจำนวนหนึ่งเนี่ยจะฟังว่าคนรักหรือแฟนของเราหรือสามีภรรยาของเราเนี่ยรักเราหรือไม่เนี่ยต่อเมื่อเราทำข้อหนึ่งคือบอกรักนั่นเองครับ ต่อมาข้อสองครับ คนรักอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ตีความว่าแฟนหรือว่าคู่สามีภรรยารักเราหรือไม่เนี่ยเขาตีความจากการให้เวลาที่มีต่อกันครับ การให้เวลาอย่างมีคุณภาพอยู่ด้วยกันสองคนหรือพากันไปเที่ยว พากันไปนั่งพูดคุยปรึกษาหารือต่างๆนานาเนี่ยเขาตีความว่าถ้าคนรักเขาเนี่ยจะต้องมีเวลาให้เขานะครับ เขาตีความว่าอย่างนี้แหละคือการสื่อสารบอกว่ารักเขานะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตคนรักของคุณให้ดีนะครับว่าเขาอ่านความหมายว่าคุณรักเขาเนี่ยจากการให้เวลากับเขาหรือไม่นั่นเองครับต่อมาข้อสามครับ คนรักอีกกลุ่มหนึ่งตีความว่าถ้าใครรักเราเนี่ยจะต้องสื่อสารที่มีการสัมผัสว่ารักเราครับ เช่นจับมือ โอบไหล่โอบแขนหรือโอบกอดนะครับดังนั้นเวลามีคนรักนะขอให้ตั้งข้อสังเกตและถามเขาก็ได้ครับว่าเขาตีความหมายว่าการที่ได้โอบกอดการที่ได้จับมือการที่ได้สัมผัสเนี่ยเขาตีความว่าเป็นความรักใช่ไหมก็ให้ทำเช่นนั้นนั่นเองคนรักจึงจะรับรู้ได้ว่าเรารักเขาจากการสัมผัสครับต่อไปข้อสี่ครับคนรักอีกกลุ่มหนึ่งจะตีความว่าแฟนหรือว่าคู่สมรสของเรารักเราหรือไม่เนี่ยเมื่อคนรักของเราเนี่ยได้ลงมือช่วยเขาทำบางสิ่งบางอย่างครับเช่นช่วยนำรถไปซ่อมให้ช่วยล้างรถให้ช่วยล้างจานหรือช่วยหยิบนั่นหยิบนี่นะครับเขาจะตีความว่ากรณีที่เขาคบใครสักคนหนึ่งเนี่ยเมื่อคนคนนั้นอาสาช่วยทำอย่างนั้นบ้างอย่างนี้บ้างเนี่ยนั่นคือการแสดงออกว่ารักนั่นเองเพราะฉะนั้นตั้งข้อสังเกตคนรักคุณให้ดีนะครับว่าคนรักของคุณเนี่ยใช้การตีความบอกรักเมื่อคุณช่วยเหลือเกื้อกูลเขาในเรื่องนั้นเรื่องนี้ใช่หรือไม่ไม่เช่นนั้นจะตีความรักต่างกันนะครับต่อมาข้อห้าข้อสุดท้ายครับแฟนหรือว่าคนรักจำนวนหนึ่งตีความว่าแฟนรักเราหรือไม่จากการให้ของขวัญนั่นเองครับการให้ของขวัญนี้ไม่ว่าจะเป็นของขวัญวันเกิดหรือว่าไปต่างประเทศกลับมาหรือโอกาสดีๆให้ของขวัญที่เขาซื้อมาฝากไม่เกี่ยวกับว่าราคาเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับว่าเป็นการให้เนื่องในโอกาสพิเศษครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุภาพสตรีจะละเอียดอ่อนมากนะครับวันครบรอบแต่งงานวันเกิดต่างๆนานาเนี่ยหากฝ่ายสามีจำได้แล้วก็ให้ของขวัญเนี่ยเขาจะตีความว่าฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยรักเขาจริงๆนั่นเองนะครับนั่นคือห้าข้อที่ทำให้คู่รักแต่ละคู่ตีความหมายว่ารักต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะทำข้อใดข้อหนึ่งในห้าข้อนี้แต่ว่าคนรักของคุณเนี่ยกลับไปตีความข้ออื่นที่ไม่ใช่คุณทำก็จะทำให้เขาตีความว่าคุณไม่รักเขานั่นเองเพราะฉะนั้นวิธีการคือให้ทำทั้งห้าข้อเลยนะครับแล้วก็บอกกับเขาตรงๆว่าเรารักเขาแล้วก็ให้ลงมือทำทั้งห้าข้อห้าข้อประกอบด้วยอะไรบ้างก็ตามที่ Wuttipong ขึ้นให้ดูในชาร์ตนี้นั่นเองนะครับหากคุณชอบคลิปนี้กรุณากดติดตามกดชอบกดแชร์ส่งต่อเพื่อเป็นวิทยาทานด้านสุขภาพจิตให้กับสาธารณชนทั่วไปด้วยนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ